บอสดักพูดแล้ว เรื่องอะไรจะไปให้เสียเวลา ยุคสมัยนี้เขาใช้เงินทำงานกันค่ะ บอสดักบอกว่า สามสิบมิยอทำไมต้องไป เขาใช้เงินทำงานกันหมดแล้ว วงเล็บ จ้างทนาย ทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกัน ผิดก็ว่าไปตามผิด คนตัดสินคือศาล หมดยุคไปยืนค้ำเอว ด่ากันแล้วค่ะ ไปหาทำการทำงานเถอะค่ะ เอฟ ซี แยกย้าย เขาใช้เงินทำงานแล้วค่ะ แจ้งให้ทราบ แล้วพวกขอทานที่ขนกันมา มันจะทำยังไงล่ะทีนี้ ให้มันขนคนละใบ ขอทานต่อไปต่อ มันชอบยุ่งเรื่องเพื่อน ก็ให้มันขอทานต่อไป ใช้เงินไม่กี่บาท ทำงาน แล้วก็เอาตัวเองไปทำอะไรที่ดีที่ได้เงินมากกว่า มันก็จะดีกว่า ไม่ต้องไปเสียเวลา วิธีคนฉลาด เขาก็ทำกันแบบนี้ละจ้า ขนไปเป็นรถทัวร์ หลักฐานผู้ใหญ่บ้านหนาแน่นกว่า นี่แหละคนฉลาด ใช้ปัญญาแก้ปัญหา อุตส่าห์ขนพรรคพวกไป ผิดแผนเลย อุ๊ย เขิน กลัวแพ้ คนมาเป็นรถทัวร์ เลี้ยงเขาว่างั้น เข้าเหนือแล้วจ้า ยุคไหนแล้วคะ คนระดับผู้บริหารแล้ว ทางนั้น มีเงินก็จ้างทนายกันไป ให้ไปจัดการให้สิ เอาเคารพกฎหมาย เป็นที่ตั้ง ส่วนใครจะพากันยกขยงไปนอนเฝ้า นอนหวงอะไรไว้ ก็ตามสบาย ศาลตัดสินออกมา ก็ยอมรับความจริงด้วยแล้วกัน เวลาเป็นเงินเป็นทอง เขาไม่เสียเวลาไปเรื่องไร้สาระหรอกนะจ๊ะ ถูกต้อง เสียเวลาไปพูดกับคนที่พูดไม่รู้เรื่อง เสียดายเวลา มีคนหน้าแตก หลานเตรียมตัวป่วยกับกทมไม่ได้ แต่ผิดคาด ขอหัวเราะหน่อยเถอะ คนที่เขาฉลาด เขานิ่งและเขาทำแต่ คนโง่ทำอะไรออกมา คนทางโลกเขารู้หมด ถูกต้องที่สุด ทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมาย คือความคิดของคนที่พัฒนาแล้ว เขาจะยอมรับหรือไม่ มันคือปัญหาของเขา ใครจะอยู่หรือจะไป อยู่ที่ศาลสั่ง ถูกต้องที่สุด นี่แหละวิธีคนมีตังค์ที่แท้ทรู ที่มีการศึกษาที่ดี เขาจะไม่ค่อยเสียเวลากับอะไรที่พูดไม่รู้เรื่อง ให้ทนายจัดการ อย่าเอาตัวไปพัวพันกับพวกมัน จริงๆแล้ว ทางผู้ใหญ่บ้านเขาคิดถูกนะ ไม่ต้องลดตัวลงไปแลกกับพวกพิมเสน ยังไงก็ไม่ต้องไปสงสารมัน ไม่ต้องไปให้ค่ามัน เขาให้ทนายจัดการ เขามีเงิน เขาก็จ้างทนายไปจัดการ ไม่ต้องเสียน้ำลาย คุยกับพวกเห็นแก่ตัว ให้เสียเวลา เอาเวลาที่จะไป ไปทำงานอย่างอื่นได้เยอะแยะมากมาย ของเรามันก็เป็นของเราอยู่วันยังค่ำแต่ถ้าไม่ใช่ ต่อให้ไปยืนแหกหีแหกแดดตะโกน มันก็ไม่ใช่ของเรานะคะ อีบัวตมมันคงคิดไม่ได้ เพราะมันเป็นคนเซ็นขายให้เขาเอง วันนั้นมันก็ถ่ายคลิปวิดีโอออกมาให้ชาวโลกรับรู้ ว่ามันขายให้เขา มันเซ็นโอนที่ให้เขาแล้ว แล้วมันจะไปฟ้องคัดค้าน ไม่ให้เขาขายได้ยังไง ในเมื่อมันขายทั้งบ้านทั้งที่ดิน ถ้ามันอยากได้คืน มันต้องมาซื้อคืนสิ ถึงขนกันไปทั้งหมู่บ้าน ทั้งบ้านผัวใหม่ ทั้งบ้านมัน เอาหลานไปเป็นตัวประกัน อีป้าฟันเหล็ก ก็พร้อมให้หลานป่วยตลอดเวลา ก็เห็นเห็นกันอยู่ว่า พวกมันมีแผนการร้ายอยู่ในหัว จะเอาเด็กไปเป็นตัวประกัน เพื่อให้ผู้ใหญ่บ้านใจอ่อน แต่ผิดคาด ผู้ใหญ่บ้านเขาไม่ไปด้วยตัวเองนะคะ เขามีเงิน เขาก็จ้างทนายไปสิ ทุกวันนี้ใช้เงินทำงาน และหลักฐานตัดสิน ไม่ใช่ไปยืนเท้าเอวด่ากันจ้า ขนกันไปก็ขนกันกลับนะคะพี่น้อง จ่ายค่ารถให้กันด้วย อีกฝั่งชอบใช้วาจาและกำลัง คนมีความรู้เขาก็ทำกันแบบนี้ละจ้า แย่จัง อุตส่าห์เตรียมกันไปตั้งเยอะ บอกวันนี้หงายหลัง เมื่อก่อนไม่เข้าใจ ว่าทำไมเลดี้ด่านางขนาดนี้ พอดูไปสมกับที่ด่า เพราะบัวตมมันสมควรโดนด่า แบบนี้มันมึน อยากเอาชนะอย่างเดียว เป็นไงล่ะ ถูกหลอกให้ไปตั้งด่านทั้งกวน สนุกละสิ ถูกปั่นเป็นจิ้งหรีดเลย สะใจจุงเบยพวกจิตไม่ปกติ คิดไม่ได้ว่าของของใครก็ของของใคร ไปขออ้อนวอนซื้อคืน จากบ้านไหน นี่คือทางที่ถูกต้อง และเป็นธรรม ไม่ใช่อยากได้ฟรี นี่แหละค่ะ ความคิดของปัญญาชน ส่วนคนปัญญาอ่อนก็นั่นแหละตามสภาพ เขาหนี ไม่มาเลย แม่อุตส่าห์ถอดสังขารมารอ เขาไม่อยากเจอคนใจยาก ถ้าอยู่นั่น นั่งรอ อยู่นะ อย่าหนีนะ สู้ๆ ทางผัวใหม่ก็ไม่มีอย่างอายกันเลย อยากได้สมบัติของเขา หน้ามึน คนพวกนี้ถ้าไม่มีผลประโยชน์ จ้างมันก็ไม่มา คนไปทั้งรถทัวร์ โดนหมายทั้งรถทัวร์แน่ๆ จริงจ้า ไอ้ประเภท พวกยกขโยงไปรวมกันเนี่ย บ้านนอกมาก รอดูว่าพรุ่งนี้เด็กๆจะได้ไปโรงเรียนหรือเปล่า ถ้าได้หยุดก็จัดการมันซะ เจ้าบ้านให้ออก ถ้าไม่ออก ล็อกรั้วบ้านได้เลย ถ้ามีคนไปตัดกุญแจก็จับขังเอาให้เข็ด คนฉลาดเขาใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือในการจัดการผู้คนโง่ คนฉลาดที่เขามีเงิน เขาไม่จำเป็นต้องเสียเวลาลดตัวลงไปคุยกับพวกไร้การศึกษา เพราะเขาให้ทนายเป็นคนจัดการและว่ากันไปตามข้อกฎหมาย ศาลเท่านั้นที่จะเป็นคนตัดสิน ทุกเรื่องศาลจะให้ความยุติธรรมกับคนที่ถูกต้องเสมอ หมดยุคท้าสเอลด่ากัน อุตส่าห์ขนพับพวกไป คนที่เขากินปลาเขาฉลาด ยอมรับเลยจ้า ฉลาดนะคะ คนแบบนี้ งี้แม่สายบัวก็แต่งตัวรอเกอร์สินะ อดได้รูปสวยๆ คนที่เขาฉลาดเขาทำแบบนี้ ผู้ใหญ่บ้าน คนที่โง่ก็จะออกมาท้าเขาว่า ไม่แน่จริง ไหนว่าอยากเจอ ไม่มีใครอยากไปเจอสิ่งสกปรกหรอกจ้า เพราะมีแต่จะไปติดเชื้อโรค แก่กว่า แต่ความคิดสู้เด็กกว่าไม่ได้ มันคนละชั้นกัน เอฟ ซี เราก็รออัปเดตดู ถ่ายทอดสดที่บ้านนะจ๊ะ เติมเน็ตรอแจ้ว ทีมผู้ใหญ่บ้านมีแต่คนฉลาด และคิดดีทำดี นี่ละสมองของผู้บริหารที่แท้จริง เขาใช้กฎหมายเป็นที่ตั้ง เลิศมาก ขนกันมาเป็นขโยง กะว่าจะเอามาลุม โดยเฉพาะ ขนลุก แต่มันก็ทำอะไรเขาไม่ได้ เขาจ้างทนายไปศาลโน่น แล้วถ้าไม่ออกถึงขั้นออกหมายจับก็ตำรวจที่ไปจับไม่ต้องลงมือจริงๆ คือถ้าพวกเธอไม่ขนกันออก ถ้าเขาขายแล้ว เขามีหมายขับไล่ยังไม่ออกอีก ทีนี้เป็นหมายจับ ตำรวจไปจับส่งศาล ศาลสั่งขังเลยนะคะ โดนเขาล่อให้ติดกับแล้ว คนฉลาดเขาจะเดินดำอยู่หนึ่งก้าวเสมอ คิดยังไง เขาคิดไว้ก่อนแล้วค่ะ เขารู้แล้วว่า อย่างพวกมึงเนี่ยจะทำกันแบบไหน เขาถึงได้แก้เกมได้ตลอดไงคะ โบจริงๆ สมองกลวงโบไหลลงกีหมดแล้ว